จอร์จพาเที่ยวใน Dithathai Channel อี พี นี้ จะพาทุกคนไปบุกเรือนจำกลางบางขวาง พาไปเยือน ห้องที่ใช้สำหรับการประหารชีวิตนักโทษ เดิมทีการประหารชีวิต ในประเทศไทยใช้วิธีการยิงเป้า แต่ปัจจุบันใช้วิธีการฉีดยานะครับ ในห้องฉีดยา มีเตียง เตียงนี้ ปลิดชีวิตคนไทยไปแล้วเจ็ดคน ซึ่ง คนที่ถูก ประหารชีวิตด้วยวิธีการฉีดยานี้ ส่วนใหญ่เป็นนักโทษในคดียาเสพติด เจ็ดคนที่ว่า มีใครอยู่บ้าง และ เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการใด ในการทำให้ตาย อี พี นี้มีคำตอบไปติดตามกันครับ
ครับวันนี้ห้องประหารตรงนี้มันประหารได้ทีละห้าคน ทีละห้าคนนักโทษจะอยู่ฝั่งนี้สามคนฝั่งนี้สองคน
อืม
โทษทีนะพูดผิดฝั่งนี้คือผู้นำทางศาสนาผู้นำทางความเชื่อจะอยู่ฝั่งนี้ครับตัวนักโทษจะอยู่ตรงนี้ครับครับ
อ๋อ อ่า อ่า อืม
ก็คือประตูนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
นักโทษก็จะเดินเข้าประตูนี้ครับเดินเข้าประตูนี้นี่เป็นห้องสุดท้ายรายล่าสุดที่นักโทษใช้คือห้องนี้เขาจะเข้ามาอยู่ตรงนี้
อืม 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 อืม
แล้วก็มารอ
อ่า
รอผู้นำทางศาสนาจะพูดอย่างไรครับ
อ๋อ
ภายในห้องก็จะมี อ่างล้างหน้าครับจะมีอ่างล้างหน้ามีห้องสุขาให้
อืม
ครับพอเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็ทำปิดประตูครับเขาก็จะอยู่ที่นี่แล้วเขาก็จะเบิกออกไปทีละคนละคนไปครับ
อื ม อื ม
ครับ
ก็คือให้ให้อยู่ที่นี่ก่อน
ครับนี่คือห้องที่รายสุดท้ายที่เราประหารเราใช้ห้องนี้ครับครับ ครับนักโทษก็เข้าฝั่งนี้ครับ
อืม อันนี้สามอันนี้สอง
จะครับครับ
อันนี้คือฉีดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเป็นห้องที่รอรอรอประหารครับ
ห้องรอรอ
สามารถควบควบคุมได้ทีละห้าคนห้องนี้
ล่าสุดก็อยู่อยู่ห้องโน้น
ใช้ห้องนี้ครับรายล่าสุดใช้ห้องนี้ครับครับ
อืม
ตอนนี้ก็ ห้องมองเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ห้องสักขีพยานก็อยู่ตรงนี้ครับสักขีพยานก็อยู่ฝั่งนี้เขาก็จะคอยดู
อันนี้อันนี้มีที่กั้นนะ
เป็นห้องเดียวกันครับเพียงเพียงแต่
อ๋อห้องเดียวกันแต่ว่าคนละช่อง
คือคือเพียงแค่ว่าคณะกรรมการกับสักขีพยานอยู่ด้วยกันอ่า
อ๋อ แล้วก็มองมองคนละทีเออ
มองมาเห็นครับมองเห็นส่วนเตียงประหารมีทั้งหมดสองเตียงมีทั้งหมดสองเตียงห้องประหารตรงนี้ครับห้องตรงนี้เป็นห้องที่เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ฉีดยาก็คือห้องตรงนี้ครับห้องผู้ทำหน้าที่ฉีดยาก็จะเริ่มติดเครื่องวัดคลื่นหัวใจ
อ่าฮะ อืม อืม
หันหน้ามอนิเตอร์ไปที่คณะกรรมการหันหน้ามอนิเตอร์ไปที่สักขีพยาน ส่องไปเขาเห็นครับ ติดที่หน้าอกเขา ครับเครื่องวัดชีพจรคือสายน้ำเกลือนี่คือขวดน้ำเกลือที่เราใช้รายล่าสุด
อืม
ครับก็ปักไปที่แขนเขาแขนเขาโดยส่วนมากเราจะปักไปที่มือเขาเส้นเลือดที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดตรงที่สุดครับเราก็จะปักไปที่นั่นครับปักได้ทุกจุดที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ครับเราปักไปแล้วเราก็ ตรวจสอบน้ำเกลือเราจะให้น้ำเกลือเขาก่อน ว่าน้ำเกลือเดินได้ปกติทุกอย่างไหมเดินได้ปกติทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุด พี่เลี้ยงหัวหน้าชุดก็จะให้สัญญาณครับเจ้าที่หัวหน้าชุดก็จะคอยให้สัญญาณว่า ทั้งสองฝั่งหรือฝั่งนี้เรียบร้อยทุกอย่างเขาก็จะให้สัญญาณโดยเปิดไฟสีเขียว
อืม
ครับให้สัญญาณไฟสีเขียวไฟสีเขียวนั้นก็จะขึ้นอาจจะเปิดให้เขาดูหน่อย เพราะฉะนั้นผู้ทำหน้าที่ฉีดยาซึ่งรออยู่ข้างในนี้ เขาไม่ได้ออกมาข้างนอกเมื่อรับสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ชุดประหารยาจะถูกผสมอยู่ที่ห้องนี้ จะถูกยาที่นำมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะมานั่งผสมที่ตรงนี้ครับนั่งผสมผสมเสร็จแล้วสวิตช์มันจะเป็นสวิตช์สองทาง สวิตช์จะถูกผลักครับจะถูกผลักจาก สายน้ำเกลือครับจากสายน้ำเกลือธรรมดานี่จะปิดไว้ครับเข็มที่เราจะฉีดตัวนักโทษจะมาตรงนี้เราก็จะผิดผลักสวิตช์เลยเพื่อให้ยาฉีดเข้าไปที่เขาครับนี่คือที่เราใช้ ชิ้นล่าสุดครับเมื่อฉีดเข้าไปแล้วจะทำให้นักโทษหลับลึกเขาจะไม่รู้สึกตัวครับเขาจะหลับไปเลยโดยโดยที่เขาไม่รู้สึกตัวใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับเพื่อความมั่นใจในการทำงานครับเขาก็จะหลับเข้าไปจากนั้นเจ้าที่ให้สัญญาณตัวที่สองนี้จะเป็นการยาหยุด การหายใจ จะบีบการหายใจของตัวนักโทษครับนักโทษจะถูกบีบไม่ให้มีการกระบังลมจะหยุดทำงานแต่ยังไม่ตายเพราะว่าธรรมชาติมนุษย์หยุดหายใจได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งสัตว์หลายชนิดก็หยุดหายใจได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งครับจากนั้นได้สัญญาณได้สัญญาณเจ้าที่ก็จะปล่อยยาเข็มที่สามทอทั้งสามอย่างผสมกันในปริมาณที่กำหนดจะทำให้ระบบการเต้นของหัวใจหยุดการทำงาน ครับจะหยุดการทำงานก็ใช้เวลารวมเสร็จสรรพทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เริ่มฉีดน้ำเกลือจนสุดท้ายก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่จริงๆแล้วยาแต่ละอย่างมันทำงานประมาณ สองถึงสาม นาที ก็จะนั่นไปครับจะใช้เข็มใดเข็มหนึ่งก็ไม่ได้ อาจจะใช้เข็มใดเข็มหนึ่งก็ไม่ได้ จะใช้น้อยไปก็ไม่ได้ต้องใช้ตามที่ปริมาณที่กำหนดยาตัวนี้ถูกคิดค้นมาจากคณะเภสัชของมหาลัยเท็กซัสอเมริกาเป็นคนคิดขึ้นมา มหาลัย เท็กซัสกับคณะเภสัชคิดขึ้นมาหมายบอกไว้ว่าผู้ใดต้องโทษประหารชีวิตให้นำไปฉีดยาหรือสารพิษเสียให้ตาย เราฉีดนักโทษมาไม่เคยใช้สารพิษและไม่มีประเทศใดใช้สารพิษจะใช้ยาสามัญ เพียงแต่ยาสามัญนั้นใช้ในปริมาณที่กำหนดทำให้ตายได้แต่กฎหมายอยู่ก็กำหนดว่าสารพิษต้องมีเพื่อว่าสักวันหนึ่งเกิดมันไม่มียาสามัญมาเขาน่าจะใช้สารพิษแล้วครับประมาณนั้นนั่นคืออ่าเรื่องยาเมื่อเขาตายครับมันก็จะกลายเป็นเส้นตรงเส้นตรงปุ๊บ แพทย์เรือนจำ และคณะกรรมการประหารชีวิตก็มาดู เขาก็จะส่องเหมือนตรวจคนป่วยครับดูม่านตาดูอะไรตายเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะเขาจะขานเวลาการตายด้วยนะครับคณะกรรมการก็จะขานเวลาว่าคนเนี้ยตายกี่โมงกี่ยามเพราะว่ามันต้องบันทึกในสูจิบัตร
อ๋อ
อ่ามันจะมีปัญหาเรื่อง
อย่างเช่นตายสิบแปดศูนย์ศูนย์ก็
อ่าใช่ครับเพราะว่าการตายของทุกคนมันจะถูกบันทึกโดยสูจิบัตรของฝ่ายปกครองอ่าฝ่ายปกครองเขาก็ต้องเขาก็มาเป็นสักขีพยานกับเราด้วยนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคณะกรรมการประหารชีวิตโดยตำแหน่งเขาด้วยครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวมาเก็บไว้ที่นี่สิบสองชั่วโมงครับสิบสองชั่วโมงรายล่าสุดก็นอนบนนี้ครับนอนบนนี้สิบสองชั่วโมงด้วยอุณหภูมิอ่าไอ้ ลบสิบสององศาครับลบสิบสององศาที่นี่ครับก็จะนอนที่นี่ครับ ก็
สิบสองชั่วโมงเพื่อเพื่ออะไรให้ไปตรวจ
พอตื่น เพื่อตรวจสอบว่าตายจริงหรือไม่ครับครับพอตื่นเช้ามาคณะกรรมการประหารชีวิตก็มาดูอีกครั้งว่าตายจริงไหมตายจริงคราวนี้เราถึงจะแจ้งญาติ
ว่าตายจริง หมายถึงคณะกรรมการทั้งหมดที่เมื่อเมื่อวานที่มาดูปัญหาเนี่ย
อ่าครับเขาก็จะประธานครับประธานเป็นตัวหลักกับแพทย์ก็ต้องเป็นตัวยืน
ทั้งหมด อ๋อ ก็คือผู้บัญชาการเรือนจำ
ใช่ครับกับแพทย์เรือนจำต้องมาดูสองคนที่เป็นตัวหลักต้องต้องมาโดยตำแหน่งคนอื่นไม่มาก็ได้ครับต้องมาดูครับ
อ๋อ
จากนั้นมาดูเรียบร้อยแล้วก็ฝ่าย ทัณฑปฏิบัติก็จะแจ้งญาติว่าบัดนี้ ลูกหลานท่านได้ถูกประหารชีวิตไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันนี้เวลานี้จริงๆเขารู้ตั้งแต่ตอนเราโทรติดต่อไปแล้วครับอ่าครับโทรติดต่อไปแล้วครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เราใช้ในปัจจุบันครับสถานที่แห่งนี้
อ่างี้สมมติ
คลองเปรมเรือนจำกลางเขาเบนเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเรือนจำกลางอ่า พิษณุโลกเชียงใหม่คลองไผ่บางขวาง ผู้หญิงสามที่ทัณฑสถานหญิงกลางทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาและโรงพยาบาลราชทัณฑ์ จะมีสิบเอ็ดเรือนจำที่ทำการควบคุมนักโทษประหารได้ กฎระเบียบบอกไว้ว่าเมื่อคดีเด็ดขาดทุกเรือนจำจะต้องส่งมาควบคุมไว้ที่เรือนจำกลางบางขวาง
ที่นี่มีผู้หญิงไหมเรือนจำไม่มี
ไม่มีครับเราจะบังคับโทษผู้หญิงก็ต่อเมื่อคดีเด็ดขาดแล้วเขาจะควบคุมไว้ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง
อืม
สามเรือนจำที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังก็คือผู้หญิงจะอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางอยู่ที่ตรงลาดยาวครับแล้วก็จะมี
อืม
ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาสามที่เขาควบคุมนักโทษประหารหญิงได้แต่เมื่อเด็ดขาดเขาจะมาที่นี่ครับเมื่อเด็ดขาดเมื่อจะถูกประหารเขาจะมาที่นี่ครับแต่สถานที่ตรงนี้ยังไม่มีผู้หญิงถูกประหารอ่ายังไม่มีผู้หญิงถูกประหาร
ประหารไปกี่คนแล้วครับตรงนี้
อ่าสถานที่ตรงนี้เราประหารมาทั้งหมดเจ็ดรายอ่าเจ็ดรายครั้งแรกก็คือสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่รายอ่าสี่หก สี่รายครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองรายรายล่าสุดวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งราย
ทั้งเจ็ดคนเนี่ยฮะส่วนใหญ่เป็นคดีอะไรครับ
ครับ อ่ายาเสพติดครับยาเสพติดครับครับ